คุณสั่งซื้อเกมแท้ผ่านระบบออนไลน์ยากใช่หรือไม่ เพราะงั้นเราขอแนะนำ ShopGameSteam ร้านขายเกมดีๆที่อัปเดตราคาวันต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น Steam Origin หรือ Uplay ก็ตาม เอ้าเมื่อรู้แล้วก็รีบหันมาเล่นเกมแท้กันนะครับ
Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับผมช็อปเปอร์คุงครับก็กลับมาต่อกับ Metal Gear Solid Peace Walker อีกครั้ง <laughs> ติด <laughs> โอเค เราส่งทหารอะไรยังนะเมื่อกี้ เราส่งไปแล้วนะสองทีม โอเค แล้วก็ทหารเราก็จัดแล้วใช่ไหมเราจะมาตกรถถังกันใช่ไหมคราวนี้จำได้ใช่ป่ะ นะโอเคงั้นเราไปตกรถไม่รถถังดิตกเครื่องบินเออ มีน้องมีน้องถามมานะว่าตกเครื่องบินได้ไหมพี่ตกได้ ลุงงูสักอย่างเฮ้อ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 
Snake,
Snake
that's a Hind.
นัสไฮ
You've got to take it out somehow.
น่ะไฮก็คือเครื่องบินในฮออะฮอเออนั่นแหละ
Either neutralize the soldiers or bring down the chopper.
ไฮมันย่อของเขาอะฮอไง อ่า
Good luck.
จัดการฮอได้เลยจะโชคดีอ่าเรียบร้อยนะ อุปกรณ์ที่ต้องเอาไปก็แน่นอนก็ต้องมีบาซูก้า คือมันไม่เอาปืนยาสลบไปเพราะผมก็ไม่แน่ใจไงว่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาจะได้บู๊เลยไม่ต้องมาแบบต้องมารีใหม่ เก็บต้องมาเอาปืนยาสลบไปยิงใหม่ไม่ต้องนะคือถ้าเกิดเล่นก็เล่นไปเลยสำหรับผมนะ เพราะงั้นก็โอเคเอาเคอรี่ เอาทีคลิปไปไว้กันตาย เพราะฮอมันมีบาซูก้าเอ้ยมันมีมียิง missile ออกมาได้ด้วยอ่ะโคตรโหดอ่ะโหดกว่ารถถังอีกอ่ะรถถังยังพอว่าเจอฮอนี่แม่งยิงใส่ยิงเอายิงเอาแม่งไม่ถามกูเลยว่ากูพร้อมไหมอะไรเงี้ย มา มานะครับ จาก part ที่แล้วนะโอ้โหฮอมาแล้วฮึบ ฮึบลงมาแล้ว ตึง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 นี่เอาละต่อเริ่มเลยนะฮะแม่ part ที่แล้วก็ให้รอสนานผมเล่นคนละวันกับ part ที่แล้วนะวันนี้มาเล่นอีกรอบหนึ่ง แยกกัน โอเคซึ่งสูตรจับก็เหมือนเดิมนะฮะ ป่าระเบิดควันไป
Eliminate that squadron, Snake.
เอาไป เจองี้ งง
They're trying to find you.
งงทุก ลายอ่ะ
Make sure they don't.
ฮึ ฮึฮึ ฮึมาฮึ ฮึสี่คนฮึ ฮึอ่าเรียบร้อย เก็บ เก็บ ไหนอีกคนไปไหนละไปไหนละอ่ะอยู่นี่เก็บ เก็บ
Fulton Recovery helicopter is complete.
เรียบร้อย ฮะเก็บหมด แล้วก็กลับ
Fulton recovery subject confirmed on board helicopter.
นะมันก็ จะส่งคนมาเพิ่มแล้วก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะง่ายๆ ออกไป นะงงทุกลายเจออย่างงี้ เออเออเอ้าโดนโดนควันซะเองทีนี้ เฮ้ย เอ้า อยู่ไหนหมดวะ ฮึ ฮึ ฮึฮึ ฮึ เอาเห็นจนได้ฮึ เฮ้ยอย่าฮึอือ กูทุ่ม ห่างกันขึ้นไปวิ่งไปคนหนึ่งช่างมันฮะ มึงก็เองก็โดนซะอู้อู้อู้ ไม่ต้องปามา อุ้ย โอ้ อือหืออือหือเยอะเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว หมอบ อือหือโดนเพื่อนมันสมน้ำหน้า อ่ะลูกน้องไปไหนแล้ว เอาไปคืนไป โอ้ อือหือเกือบ กินครับกินครับเพนครับเพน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  เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ยิงเสย งงดิเจอยิงเสยยิงเสยยิงเสย ก็ต้องยอมเสียเพราะมันเห็นแล้วแล้วไงเราต้องสู้หน่อยนะครับ เอา เว้ยไม่โดน ยิงวืด อ่าระเบิดควันไป ระเบิดควันไป ฮึ อืสฮึ อืส ฮึ อืฮึจับให้หมดทุ่ม กูทุ่มแหลก หลับหลับสิ หลับอู้ มึงยิงไม่ห่วงเพื่อนมึงเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ไม่ห่วงลูกน้องมึงเลยเหรอ มึงถามลูกน้องไหมว่ามึงพร้อมลูกน้องมึง มึงเก็บไปก่อนโอ้โอ้โอ้ ไหนคนละอีกคนนึงมาอยู่ไหนอะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยมึงไม่สนใจลูกน้องมึงเลยเหรอเนี่ยฮะ เอาแม่งยิงไม่โดน โอ้ย อืม หมดยางลูกน้องมาไหนอีกคนนึงตายแล้วมั้งโดนลูกพี่มันยิงบาซูก้ายิงปืนใส่เนี่ย เฮ้ยหมดเดี๋ยว วางก่อน คาร์ดรีบส่งมาเลยเร็วมันยิงมาแล้ว
They've okayed the request for support. They're sending out a cardboard box as we speak.
Reload เก็บเก็บ ration เอามา มึงนี่ก็ยิงจังนะไอ้เครื่องบินเนี่ยเฮ้ย มึงยิงจังเอาไป เฮ้ยอ่ะโดนด้วยเว้ยนึกว่าจะไม่โดนซะอีกเอาไปอีกลูก อืมโดน หวนไอ้คนขับออกมาเร็วคนขับ ยิงง่ายๆ อือหือหลบหลบกระสุนหมดแล้ว ยิงก่อนอย่าพึ่ง โอ้โดนโดนโดน เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้โหโดน ผมว่าเราควรจะเรียก supply ดีกว่านะเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเยอะไปนะเนี่ยโอ้ย ให้เวลากูวาง supply บ้าง
They've okayed your request for their cardboard box. It'll be sent out shortly.
หลบ ครับหลบโอ้โหเฉียดเฉียด มาแล้วของมาแล้วของมาแล้วอ่ะ ได้อุปกรณ์แล้วละ แล้วจะโอ้โอ้โอ้โดนตูดโดนตูด เอาไป ออกมาเหอะคนขับออกมาเหอะ ได้จับง่ายๆเร็ว อืม สามนัดแล้วนะหมดแล้วนะ มากันโอ้ย เร็วคนขับออกมา
You've got their fuel tank.
อ่ายิง fuel tank เรียบร้อย
Attack now while you've got a chance.
คนขับออกมาสิ คนขับแม่งไม่ออกมาเลย โอเควาง support ไปก่อนเรียกกระสุนนะต้องการกระสุนไงกระสุนเร็ว
They've okayed the request. Damn it! Looks like they've got a backup fuel tank.
มันมี fuel tank อ่ะเดี๋ยวเขายิงไม่เป็นไรยิงทีหลังได้ fuel tank อันที่สองเก็บเก็บ เอา ซี โฟ มาทำไม ไอ้คาร์ดมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยเอา ซี โฟ มาทำมะเขือม่วงระเบิดควันก่อน อุ้มเฮ้ยผิดผิดลูก ระเบิดควันดิเอาวิ่งมาเอาวิ่งมาวิ่งมาเหรอวิ่งมาเหรอฮึ อุ้ม จินเลชั่นก่อน ฮึอุ้ม อุ้ยอือเอาเพื่อนเอาไปไหนละเอาอยู่นี่เอาเก็บเก็บเก็บ ไม่ต้องห่วงเราไม่ทิ้งเราไม่ทอดทิ้งนายแน่นอน อันนี้ตายเลยเหรอ เก็บไม่ได้เอาตายเลยดูมันฆ่าลูกน้องตัวเองโหโคตรเลวเลยพวกนี้ โอเคเรากูรอยิงแม่งละ อ่าขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ งงสิเจองี้งงเออโดน กูสอยจากข้างล่างนี่แหละ อืม มาแยะ เอ่อเดี๋ยวนะขอกินกินของหน่อย ใช่ป่ะเนี่ยอ่าโอเคเต็มแล้วนะ มา ก็ต้องสอยอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเห็นแล้วไงเราต้องยิงให้มันบาดเจ็บหน่อยเพื่อให้มันไปเอาลูกไปไอ้นะเอาคนขับออกมาอ่า โอเค support ออกมาอีก ไอ้ขาดแม่งกับ ซี โฟร์ ไม่กู ทำไมวะงงมากเลยมึง
They've okayed your request for a cardboard box.
ฮะ
It'll be sent out shortly.
เอา ซี โฟร์ มาทำควยอะไร เก็บ มีไม่หมดอีกเหรอ ยิงทิ้งละ อ่ะยิงทิ้งละ อย่าอย่าลุกขึ้นมานอนลงไปนอนครับ
That's gotta be the leader. Can you take him down?
มาแล้วมาแล้วไอ้ leader มาแล้วนะ leader มาแล้วเราส่งน้องไปก่อน เดี๋ยวมันตายไงสงสารพวกนี้เอากลับไปด้วยเออ โหแล้วไกลมากตอนยิง leader มัน ยิงถังน้ำมันก็ได้ให้มันอยู่เฉย ๆน่าดี
Nice work.
มาก
Their fuel tank's gone. That should stop them for a while.
เฮ้ยมึง หันมาทางนี้ดิจะยิงง่ายๆ leader อ่ะ อ่า เรียบร้อยอ่าเป็นไงล่ะเรียบร้อย นะ
Leader's down. It's over.
มันก็ใจดีเนาะแบบบินลงมาจ่อให้เราเก็บไปด้วย <laughs> เรียบร้อยนะยิง leader ตายไปแล้วเรียบร้อย คือจริงเราสามารถใช้ยาสลบฆ่าใช้ยาสลบจัดการก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลังนะว่าทำยังไงเพราะว่ามันสามารถเอาปืนจี้เพื่อเอาแบบไม่แบบไม่ไม่ยิงเลยสักนัดแล้วฆ่าคือยังไงคือแบบ ทำให้สลบให้หมดก็ยังมีนะได้จริง เจ๋งมากเกมนี้เพราะงั้นเจ๋งมากแต่ว่าอันนี้เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีไอ้พวกแบบความสามารถหรือไอ้พวกของดีๆที่จะมาใช้ในการจี้ในการอะไรพวกนี้มันเลยลำบากนะเพราะงั้นต้องยิงให้หมดอะไรเงี้ยช่วยไม่ได้นะ ไม่เป็นไรก็เก็บเก็บไปได้ฮอมาหนึ่งลำ เนี่ย sneaking suit นี่แหละครับเป็นไอชุดที่ที่สุดในเกมนี้คือชุดที่ทำให้เราวิ่งแล้วเราไม่แล้วศัตรูไม่ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเรานะฮะ ต่อไปก็ใช้ชุดเนี้ยชุดเนี้ยยาวเลยครับเพราะว่าชุดนี้ดีที่สุด <laughs> sneaking suit นะครับผมรอคอยมานานแล้ว ได้ sneaking suit นี่ผมก็พังงาดแล้วบอกตรงเกมนี้
Boss,
บอส
I'm starting to wonder if recruiting soldiers with a Fulton isn't a little
ฉันเริ่มจะห่วงแล้วล่ะเกี่ยวกับทหารที่ เราพามาเออ
heavy-handed.
I already don't like where this is going.
อ่าฉันคิดฉันรู้แล้วมัน
I think the voluntary approach could be more pragmatic.
จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอ่า
Technically, we're not a corporate entity,
อ่าเราไม่ใช่
but at our size, that's not too far from the truth.
ทีมอ่า
We can't keep using guerrilla tactics to find new blood.
เราต้องการอ่าขยายขยาย พื้นที่อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ ต้องการ tactic อ่ามี recruit โอเคนะ recruit เพิ่มหน่วยใหม่ก็คือ
To search for volunteers, select Recruit from the menu, or select Trade to exchange soldiers with other mercenary units.
ไว้สลับ trade ได้ด้วย อะไรเงี้ยนะฮะ
Yeah, provided you've got the friends for that.
เดี๋ยวผมมาเล่า ให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวหา ฟังมาคุยกันก่อนนะ โอเคกลับไปที่ Mother Base นะโอเค Recruit คือคือการที่ใช้เน็ตเน็ตจริงๆนะใช้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ย คือเหมือนกับมันจะเป็นอารมณ์เหมือนว่าเราส่งใบประกาศไปทั่วเพื่อร่อนไปตามเน็ตใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะมีคนมีไอ้พวกอันนั้นเข้าเข้าเข้ามารับ รับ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 ของเราอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูค่อยดู <laughs> เจ๋งเจ๋งผมว่าเจ๋งมากเลยอะ ใครเน็ตเร็วๆนั้นรับรองเทพอะไรเงี้ยเอานี่ผมยิงไปเยอะเลยเอาเข้าไปเข้าไป แต่ละคนแต่ละคนเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค นี่นะ recruit recruit เนี่ยมันจะให้เราใช้เน็ตซึ่งถ้าซึ่งถ้าเป็น พี เอส พี ให้ใช้เป็น Wi-Fi นะยิ่ง Wi-Fi แรงคนที่จะเข้ามาอยู่ในใน ในหน่วยเรายิ่งเยอะนะฮะนี่แหละผมเลยชอบมาก อ่าลอง search ดู ตอนนี้ผมต่อเน็ตอยู่นะเน็ตผมไม่ค่อยเร็วนะเน็ตหอแต่ก็มีนะฮะอ่าเข้ามารับการทดสอบอะไรเงี้ย
Looks like our reputation is spreading.
หรือมันมีมีอ่าเหมือนกับ ที่เราประกาศไปต้อง
We've got battle-hardened veterans from all kinds of places trying to join our army.
มีคนเข้า ร่วมเยอะแยะเลยอะไร เงี้ยอ่า แต่เขาอยาก รู้ฝีมือของเราอะไร
But they insist on testing your skills to see if you're the real deal before they'll join.
เนี่ยอ่า เดี๋ยวจะ ทดสอบของจริง อะไรเงี้ย
Let's put these arrogant upstarts in their place.
งั้นจัดการกันเลยดีกว่า อ่า
Take them down using hand-to-hand strikes or C Q C.
จัดการมันโดยใช้ ซี คิวซี นะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ทำให้ดูนะก็คือว่ามันเหมือนกับว่า
If you can knock them all out within the time limit, they'll join us, becoming powerful allies.
มันก็จะแบบ เช็คว่าเน็ตเราเร็วแค่ไหนใช่ไหม เสร็จแล้วมันก็จะให้เราอ่ะ
Don't disappoint them, boss.
มันจะให้มันจะมันจะให้ ทหารที่ตามความเร็วเน็ตมาชุดหนึ่งให้เราไปจับทุ่มให้หมดอ่า
Show them what you got.
มันก็ตกตกตกทหารดีไหมเออ ตกทหารนะนี่คือตกทหารเอาง่ายๆเออก็คือแบบแบบทหารมันจะมาตามเน็ตนะตามสายเน็ตเราอะเน็ตเรายิ่งแรงทหารยิ่งเยอะทหารยิ่งเก่งอะไรอย่างงี้นะแล้วก็สามารถเข้าไปแล้วก็จับจับจับนี่โอ้โหเน็ตผมกากมากอะมีคนเดียว <laughs> โอเค เออ เออทุ่มไป
That all you got?
อืออืออือ อือ อือ เรียบร้อย
Okay, enough.
เนี่ยก็จะได้มาหนึ่งคนนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ายิ่งเน็ตเราเร็วเท่าไหร่นะคนยิ่งเยอะผมรู้สึกผมเคยไปใช้ พี เอส พี นะไปใช้ Wi-Fi ที่มอที่มหาลัยผมมหาลัยรังสิตนะฮะก็มาเป็นสิบคนน่ะแล้วทุ่มแบบป้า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 โอ้โคตรเท่อะจริงๆแต่ว่าตอนนี้เน็ตไม่ค่อยไม่เน็ตไม่ค่อยอำนวยนะเน็ตนี่เน็ตธรรมดาเพราะงั้นเลยไม่ค่อยทหารไม่ค่อยเยอะนะก็ไม่เป็นไรข้ามไปเราก็สามารถไปจับเอาในในเนื้อเรื่องหลักก็ได้อันนี้ทหารเราก็เก็บมาเฉยๆนะ เป็นเหมือนตัวช่วยให้เราได้เน็ตดีขึ้นให้เราได้ทหารดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็โอเคนะได้มาหนึ่งคนช่างมัน <laughs> ก็เดี๋ยวว่างๆผมก็จะเน็ตเร็วๆมาต่อแล้วก็เล่นดูแล้วกันเพราะว่าจะได้อันนั้นนะฮะ สมมติว่าวันหนึ่งทำได้ครั้งหนึ่งมั้งจะยิ่งทำบ่อยๆทหารจะน้อยลงเรื่อยๆนะมันจะเช็คเช็คตลอดอะไรเงี้ย อ่ะโอเคเนี่ยได้มาหนึ่งคนนะ ดีมาก โอเคทีนี้เราก็จะมาดูที่อ่ะหน่วยคนบ้าง นี่ หน่วยช่างหน่วยช่างหน่วยช่างช่าง อันนี้เก็บไว้ โอเคมีช่างเอาเข้าช่างไปเลยได้ลูกซองใหม่มาแล้วอ่าปืนกลใหม่ ไรเฟิลใหม่ ไรเฟิลลั่นขั้นสองเยด chaff grenade ดีมาก ซี โฟร์ rank สอง love box rank สองโอ้โห Walkman เออมี Walkman ด้วย <laughs> อันนี้น่าจะเข้าหน่วยพยาบาลนะผมว่า โอเคนี่ไปเข้าหน่วยพยาบาลโคจิมะสวัสดีครับโคจิมะ อ่าส่วนสองคนนี้เข้า combat อ่าพวกนี้เข้า combat หมดเลยนะโอเคกลับเข้า combat ไปเรียบร้อย ก็มีคนป่วยคนป่วยที่ว่าก็คือคนที่ผมยิงไปเอาง่ายๆที่ผมยิงแล้วผมจับมาด้วยก็คือต้องรอให้มันรักษาด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ วันนี้พวกที่ถูกจับก็ปล่อยไปแล้วกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็สักพักมันก็มาร่วมกลุ่มกับเราเอง โอเคดูที่ Outer Op กันเถอะพวกเราว่าทหารเราเป็นไงบ้าง กลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งจริงเราจะไม่ดูนะแต่ผมจะดูจะเปิดให้ดูประมาณสัก part สอง part เดี๋ยวหลังจากนี้จะผมจะไม่ไม่เปิดให้ดูนะผมจะข้ามข้ามข้ามไปเลยแล้วกันนะก็เปิดเอานุกๆอ่ะเออ เอาเลยสู้สู้มาสู้สู้สู้เฮ้ยถูกยิงก่อนเออ โอ้บาดเจ็บ ยิงกลับไปอู้โดนยิงก่อน เออไม่โดนเออโดนยิงโอ้โดนแล้วโอ้โหรถวูบเลยเฮ้ยระเบิดไอ้เชี่ยแม่งโกงระเบิดอื้อ ปืนกลไปนี่ เรียบร้อยเนี่ยมีมีมีรถจะช่วยตรงนี้ฮะคือทำให้มันยิงแรงมากไม่ทีเดียวตายไหมฮะดีมาก บาซูก้าเข้าไปเจอพลังคุณออยรอเบเกอร์ดีมาก เรียบร้อยรอเบเกอร์โอ้โหคุณออยโหดมาก <laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมเอา เอ สิบหก ไปนี่ เอ สิบหก ลดครึ่งหลอด เอ สิบหก อีกครั้งนี่เรียบร้อยหลับ เอื้อชนะฮะเย่ชนะแล้ว ก็จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มนะนี่เยี่ยมเยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยุทธ เยี่ยมได้กล่องใหม่ได้ทหารใหม่บาบูนดีมากฮะทหารใหม่อีมู ทีมบาโวกลับมาแล้วอ่ะดูอีกครั้งแล้วกัน ก็เดี๋ยว part หน้าผมผมไม่เปิดให้ดูนะเพราะกินเวลาคลิปนะก็จะไม่เปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเปิดเวลาแบบถ้าเกิดเล่น mission สั้นๆแล้วก็เหมือนมันเหลือเวลาก็จะเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยิงกันต่อไป พวกปืนพกมึงเออโดน เจ้าอ่ะปืนพกมาอีกแล้วปืนใหญ่โอ้โอ้โห ตายตายทหารกูเออได้ยิงรถถังมันก่อนเออ พวกเรายิงรถถังมันก่อนดิเอาปืนกลยิงรถถังทำไมเอาบาซูก้ายิงจีรออ่ะยิงคน บอกให้มึงยิงรถถังไม่ให้ยิงคนไอ้ไอ้ควายเอ้ยควายนะควายไม่ได้ว่าอะไรนะควายเขาอดทนเราไม่ได้ด่าเขาเราด่าว่าเขาเป็นคนที่อดอดทนแข็งแรง <laughs> ไม่เกี่ยวละโอเคตายคนแล้วเยี่ยมพวกเรายังไม่ตายสักคนนะ อื้อเรียบร้อยฮะเรียบตัวสุดท้ายคือรถถังมันนะฮะยิงมึงยิงปืนใหญ่ดิมึงยิงปืนกลทำไม เออโอ้ยิงรถถังโอเคยิงมันไปรอยิงไปอ่ะ ยิงยิงอื้อโอ้ปืนบาซูก้ายิงสิพี่เอ้ยพี่ครับเออนั่นแหละฉลาดมากเอาไม่เสือกไม่โดน <laughs> ไอ้โคโยตี เอาปืนกลยิงไปอ่ะสักวันคนจะตายมั้ง อ่ะสักวันคนจะตายพวกมึงอ่ะฉลาดนักอ่ะเออ อ่ะเอาปืนกลยิงเข้าไปเอออ่ะ จะพังไหมวันนี้อยากรู้มากเลยเนี่ยอ่ะอ่ะ มึงเอารอยิงสิ อ่ะรถถังรถถังจะเอาปืนกลยิงอ่ะโอ้โห อ่ะเอาแม่งเอาจนพังอ่ะ จบนะโอเค ใช้เวลานานมากไอ้คู่นี้ มึงกินเวลานานมากเลยเนี่ย โอเคนะตอนนี้รู้สึกว่าทรัพยากรผมจะไม่ค่อยเริ่มจะไม่ค่อยพอนะเพราะว่า คือแบบว่าทหารอ่านก็จะมาเพิ่มนะไอ้พวกภารกิจเพิ่มนะแต่ว่าผมจะกลับไปทำภารกิจเก่าๆก่อนเพราะว่า ก็คือกลัวกลัวทหารเราตายคือผมว่าคงน่าจะให้ทหารระดับเราสูงๆกว่านี้หน่อยนึงค่อยเอาไปสู้เพราะว่าจะเห็นว่าโดนยิงใกล้ตายกันหลายคนนะเพราะงั้นผมจะเอาแค่ ชุดนี้ไปบุกนี่ คือมันก็เล่นซ้ำไปเรื่อยๆได้เพราะเก็บเก็บเลเวลได้นะอันนี้รถถังเราก็เริ่มเสียแล้วก็ออกนะเอาทหารใส่ไปแทนอ่ะ คือเนี้ยเราคือเราไม่ต้องเอาเอารถถังไปก็ได้แต่เอาทหารไปหมดก็ได้นะแต่ว่าเอารถถังไปอย่างที่ที่บอกคือโอกาสชนะมันจะสูงกว่านะฮะแต่รถถังที่โดนยิงไงผมเลยเอาไปเก็บเพื่อให้มันซ่อมก่อนแล้วค่อยเอามาลงลงอีกรอบ โอเคฮะเรียบร้อย มาเรื่องของการสร้าง โอ้โหเพียบ เอาอะไรก่อนดี เอาระเบิดระเบิดนี่ก่อนดีไหมแรงสองเนี่ยนะเอาอะไรดีนะ เอ่อผมว่าผมน่าจะเอาเป็นอ่ะนี่ก่อน อันนี้คือผมพอไม่ไม่ไม่พอไว้แม่งเยอะว่ะ โอเคงั้นผมเอาเป็น ไรเฟิลยาสลบเหรอไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เอาก็ได้ไรเฟิลยาสลบกันกันไว้เออ เหลือสองหมื่นแล้วเก็บไว้นะฮะ เหลืออะไรดีอีก เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง แรงสองโอเค อ่ะเรียบร้อย ไอเทมนี้โอ้โหเยอะแยะอยากจะทำให้หมดอะแต่มันมันค่า จี เอ็ม พี ไม่พอนะเราต้องรอค่า จี เอ็ม พี ด้วยมันต้องใช้เวลาเพราะงั้นเราถึงต้องการอัปเกรดอะไรเยอะแยะนะฮะก็ โอเคนะเดี๋ยวจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมชอบกด like subscribe เฟซบุ๊กเช่นเคยนะฮะก็เอ่อเรื่อง ก็เกมอื่นเดี๋ยวก็จะเล่นต่อไม่ต้องห่วงนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมกินเวลาเยอะแล้วรีบไปดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ